สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง หลังจากประมือกันไปสักพักในที่สุดหงอหวินก็พลาร่างออกไปก่อนที่จะสะบัดมือเรียกแส้ยาวสีแดงสดเส้นหนึ่งออกมา เพียปงปง แส้ยาวดั่งอสรพิษแดงเพลิงเลื้อยลดไปมากลางอากาศคล้ายกำลังหลอกล่อขู่ขวัญค่อยฉกพุ่งออกมาอย่างไม่ทันตั้งตัว หลังจากนั้นไม่ทันไรผู้พิทักษ์หงอหวินก็เริ่มจ่ายพลังเซียนต้นกำเนิดลงสู่แส้แดงในมือ วุ้มมม กลิ่นอายพลังสะกดข่มอันน่าพรั่นพรึงหนึ่งเริ่มแผ่พุ่งออกมาจากแส้ดังกล่าวอย่างดุร้ายผ่านให้ผู้คนรู้สึกเสมือนถูกขู่ขวัญไม่น้อย จากพลังอำนาจที่ส่งผลต่อจิตใจเช่นนี้เห็นได้ชัดว่าแส้ยาวสีแดงเพลิงของหงอหวินไม่ใช่แค่ศาสตราเซียนธรรมดาธรรมดา ศาสตราพันอาคมเซียน เมื่อสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายสะกดข่มอันน่ากลัวที่แผ่ซ่านออกมาจากตัวแส้ยาวในมือหงอหวินต้วนหลิงเทียนก็ระบุได้ทันทีว่ามันคือศาสตราพันอาคมเซียน เขาเองก็ไม่รอช้ามือขวาสะบัดคราหนึ่งพลันปรากฏกระบี่ผุดโผล่จากความว่างเข้ามือ แน่นอนว่ากระบี่เล่มนี้ไม่ใช่กระบี่นิวสวรรค์แต่เป็นกระบี่พันอาคมเซียน กระบี่พันอาคมเซียนนี้ เป็นเขาบังเอิญได้มาจากคนของพันธมิตรขวานปฐพีตั้งแต่วันแรกที่เขาไปถึงนครแห่งบาปเมื่อสามปีก่อนยังนับว่าได้มาเพราะโชคช่วยนัก หากเขาไปถึงนครแห่งบาปวันอื่นหรือเพียงกระทั่งช้าไปแค่ครึ่งเคอก็เกรงว่าคงคลาดกับกระบี่พันอาคมเซียนดีๆเล่มนี้แน่แล้ว กล่าวได้ว่ากระบี่พันอาคมเซียนเล่มนี้มีชะตาต้องกันกับเขาไม่น้อย นอกจากนี้ช่วงแรกๆหลังจากได้รับกระบี่พันอาคมเซียนมาต้วนหลิงเทียนก็ได้แต่หยิบมันออกมาใช้อย่างระวังด้วยกลัวจะถูกผู้คนพบเห็นทว่าตอนนี้ในที่สุดเขาก็มีคุณสมบัติมากพอจะถือครองกระบี่เล่มนี้ได้อย่างเปิดเผย คุณสมบัติที่ว่าย่อมหมายถึงความแข็งแกร่งที่สามารถปกป้องกระบี่พันอาคมเซียนได้ ด้วยพลังความแข็งแกร่งของต้วนหลิงเทียนในปัจจุบันยากนักที่คนอ่อนแอกว่าเขาจานกล้ามาตะแยเขานับประสาไรกับคิดช่วงชิงกระบี่พันอาคมเซียนในมือเขา ส่วนผู้ที่แข็งแกร่งขึ้นมาในระดับที่พอจะประมือกับเขาได้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นตัวตนระดับสูงๆและมีศาสตราพันอาคมเซียนส่วนตัวแล้วทั้งสิ้นตัวตนระดับนี้ย่อมไม่มีใครคิดช่วงชิงกระบี่พันอาคมเซียนของเขา และพริบตาที่กระบี่พันอาคมเซียนผุดโผล่จากความว่างเข้าสู่มือต้วนหลิงเทียนกลิ่นอายทั้งความรู้สึกที่แผ่ออกจากตัวต้วนหลิงเทียนก็แปรเปลี่ยนไปทันใดราวกับเขากลายเป็นคนละคน มือมีกระบี่สยบได้ทั้งใต้ล่า ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ และแทบจะพร้อมกันกับที่กระบี่พันอาคมเซียนกระชับแน่นในมือพลังเซียนสุริยันต้นกำเนิดของต้วนหลิงเทียนก็ถ่ายทอดลงสู่ตัวกระบี่เปล่งพลังอานุภาพของมันออกมาทันที วิงวิงวิง ทันใดนั้นเสียงกู่ร้องของกระบี่พลันดังออกเบาๆแสงกระบี่ยังเรืองสว่างขึ้นมาไอพลังคมกล้าขุมหนึ่งแผ่พุ่งออกมาฉาบคลุมไปทั่วใบกระบี่มองแล้วให้ความรู้สึกน่าเกรงขามนัก ต้วนหลิงเทียนรับแส้ข้าดู ผู้พิทักษ์งอหวินตะโกนออกมาอย่างดุร้ายก่อนที่จะม้วนตัวรอบหนึ่งค่อยตวัดแส้ฟาดใส่ต้วนหลิงเทียนอย่างดุดันแส้ยาวในมือคล้ายมีชีวิตม้วนฉกเข้ามาดั่งอสรพิษสีเลือด ตอนนี้ผู้พิทักษ์งอหวินเห็นต้วนหลิงเทียนเป็นศัตรูอันน่ากลัวในชีวิตไม่กล้าประมาทต้วนหลิงเทียนอีกต่อไปในสายตาของนางต้วนหลิงเทียนไม่ใช่ศิษย์ที่แท้จริงอีกต่อไป เช่นนั้นนางจึงไม่ออมรั้งยั้งมือแม้แต่น้อย กระบวนท่านี้ทุ่มออกด้วยพลังทั้งหมดราวกับหากสยบต้วนหลิงเทียนไม่ได้ไม่คิดเลิกรา สู้มม ร่างผู้พิทักษ์งอหวินที่ม้วนตัวฟาดแส้ลงมือด้วยพลังทั้งหมดแส้จนทะยานเข้าใส่ต้วนหลิงเทียนปนาดีนาสีนาดมวลพลังส่องสว่างดูร้ายเปล่งรังสีพลังน่ากลัวไม่หยุด สู้มม แส้ยาวปานอสรพิษแดงฟาดผ่าฟ้ามาฉับไวทั้งสภาวะยังดูร้ายเกรี้ยวกราดนักไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่ยามนี้มันเปล่งกลิ่นอายพลังหน้าพรั่นพรึงจากอาคมเซียนนับพันเอาแค่พลังดั้งเดิมจากหงอหวินก็ทำให้คนธรรมดายากรับมือเต็มที จบเท่านี้แล้วกัน ในขณะที่หงอวินสำแดงพลังทั้งหมดฟาดแส้ออกมาอย่างดุร้ายจนแส้คล้ายมีอานุภาพหวดฟ้าจนแหลกสองตาต้วนหลิงเทียนพลันหดหยีลงก่อนประกายคมกล้าหนึ่งพลันเรืองวาบขึ้น พริบตาต่อมาทั่วร่างต้วนหลิงเทียนพลันปะทุออกมาด้วยพลังอำนาจอันน่าสะพรึง วินาทีนี้ต้วนหลิงเทียนคล้ายกลับกลายเป็นกระบี่อันแหลมคมเล่มหนึ่งสภาวะราวกับสามารถเจาะทะลวงได้ทุกสิ่งสะบั้นได้ทุกอย่าง ใจกระบี่เหิน ทันทีที่ใจคิดกระบี่พันอาคมเซียนในมือต้วนหลิงเทียนพลันปะทุสำนึกกระบี่อันลึกล้ำสุดอย่างตัวกระบี่คล้ายมีชีวิต เหินทะยานออกจากมือต้วนหลิงเทียนไปด้วยความเร็วสูงสุด ฟับฟอฟ พริบตาที่กระบี่พันอาคมเซียนอันตรธานหายไปจากมือต้วนหลิงเทียนมันก็ประหนึ่งจะพุ่งทะลวงผ่านความว่างเปล่าดั่งอันตรธานข้ามระยะไปในชั่วพริบตาคงเหลือแต่เพียงเสียงหอนของกระบี่อันแผ่วเบาเท่านั้น พริบตานั้นกระบี่ที่ทะลวงตัดฟ้าข้ามระยะมาดั่งประกายแสงอยู่ๆก็อุบัติขึ้นตรงหน้าหงอหวินแม้ต้วนหลิงเทียนจะลงมือทีหลังแต่กระบี่เขากลับบรรลุถึงตัวนางก่อนที่แส้นางจะบรรลุถึงตัวเขา เรียกว่าเสี้ยวพริบตากระบี่ก็วูบมาโผล่ใกล้มือหงอหวินที่กำลังตวัดฟาดแส้ ปราณกระบี่อันคมกล้าไร้กาจยังสะบั้นรังสีพลังที่ฉาบแส้เอาไว้อย่างง่ายดาย และด้วยกลิ่นอายพลังปราณกระบี่อันลึกล้ำสุดอย่างทั้งคมกล้าหาใดเปรียบก็ทำให้ใจหงอหวินร่วงตกไปอยู่ที่ตาตุ่มทันที วินาทีที่นางตระหนักได้ว่านี่มันเรื่องอะไร นางก็ไม่มีเวลามากพอจะป้องกันกระบี่บินอันน่าพรั่นพรึงนี้ได้ทันยังไม่แม้แต่ขยับข้อมือได้แม้แต่หนึ่งชุ่นห้วงเวลาเสมือนหยุดเดินอย่างไรไม่ทราบ นางมองเห็นกระบี่แต่ไม่อาจทำอะไรได้เลย หนึ่งชุ่นหนึ่งนิ้ว และในช่วงเวลาเสี้ยวพริบตานี้ หงอหวินคล้ายได้เห็นภาพข้อมือของนางถูกกระบี่บินอันน่าสะพรึกกลัวตัดขาด ระวัง ผู้พิทักษ์ชิงหัวและผู้พิทักษ์สื่อเฟิงที่ตระหนักได้ถึงอันตรายรีบปะทุพลังกล้าแข็งวูบร่างออกไปดั่งสายฟ้าฟาดทันที น่าเสียดายที่พวกมันยังคงสายเกินไป กระทั่งตัวสื่อเฟิงเซียนสวรรค์แปดเปลี่ยนก็ไม่อาจพุ่งไปช่วยเหลืองอหวินได้ทัน อภัยให้กันได้ก็อภัยเถอะ ทว่าพริบตานั้นเองพลันมีเสียงหนึ่งที่ปานจะกึกก้องมาจากทุกทั่วสารทิศ และแทบจะพร้อมๆกันกับที่เสียงนี้ดังขึ้น ผู้พิทักษ์ทั้งสองที่พุ่งร่างเข้าไปหมายช่วยเหลืองหวินหวินด้วยความร้อนใจก็บังเกิดความรู้สึกโล่งใจคล้ายคว้าจับฟางช่วยชีวิตเส้นสุดท้ายเอาไว้ได้แล้วพลังทั่วร่างถูกรั้งกลับทันที แน่นอนว่าไม่ใช่ฟางช่วยชีวิตเส้นสุดท้ายสำหรับพวกมัน เปรียงงง เสียงดังสนั่นลั่นปานจะลวงแก้วกู้ห่วงดูดขึ้นระหว่างข้อมือของผู้พิทักษ์งอหวินกับกระบี่พันอาคมเซียนไม่ทราบมีม่านพลังโปร่งใสไร้สภาพปรากฏขึ้นเมื่อใดหากแต่มันสามารถหยุดกระบี่ของต้วนหลิงเทียนเอาไว้ได้ชะงัด และแทบจะพร้อมๆกันกับที่กระบี่พันอาคมเซียนสิ้นพลังสภาวะดุร้ายเกรี้ยวกราดม่านพลังโปร่งใสไร้สภาพนั่นก็สลายหายไปเช่นกอกัน แม้ตอนนี้กระบี่พันอาคมเซียนจะยังคงพุ่งทะยานออกไปสืบต่อหากแต่ก็ไร้พลังอำนาจในการคุกคามหงอหวินได้อีกต่อไป เช่นนั้นต้วนหลิงเทียนอาศัยเพียงหนึ่งห้วงคิดกระบี่พลันเหินกลับมาเข้ามือในชั่วพริบตา ไม่ปล่อยให้ทะลวงสังหารไปทางหงอหวินสืบไป ยินดีที่ได้พบเจ้าลัทธิบูชาไฟ ขณะเดียวกันต้วนหลิงเทียนคล้ายจะตระหนักถึงว่าผู้พูดเป็นใครอยู่ที่ไหนแต่แรกหันไปกล่าวทักทายด้วยรอยยิ้มยังความว่างทิศทางหนึ่งทันที และความว่างบริเวณนั้นก็มีร่างหนึ่งที่ค่อยๆปรากฏกายขึ้นมา เมื่อร่างดังกล่าวปรากฏให้เห็นชัดก็เผยรูปโฉมให้ทั้งหมดเห็นกระจ่างเป็นชายวัยกลางคนรูปร่างสูงใหญ่กำยำมาในชุดคลุมขาวลายปักเปลวเพลิงคล้ายมังกรพัวพัน ชุดที่ใส่ดูไปก็แทบไม่ต่างจากอาวุโสทั้งสิทธิ์ของลัทธิบูชาไฟเท่าไหร่เลย ต้วนหลิงเทียนลอบกล่าวในใจ แน่นอนว่าแทบไม่ต่าง นั่นเพราะต้วนหลิงเทียนเองก็สังเกตเห็นได้ทันทีว่าลายปักเปลวเพลิงบนชุดนั่นมันแตกต่างจากลายปักเปลวเพลิงของอาวุโสและเหล่าศิษย์ของลัทธิบูชาไฟคนไหนที่เขาเคยเห็นมาก่อน หากมองให้ละเอียดยังพบว่า ลายปักเปลวเพลิงนั่นตั้งแต่ใต้เหนือออกถึงชายชุดคลุมด้านล่างมันดูคล้ายมังกรเทพยดากำลังห้อมล้อมพัวพันรอบกายเพื่อพิทักษ์คุ้มครองร่างผู้สวมใส่ นอกจากนั้นร่างสูงใหญ่และดูกำยำนี้กลับไม่มีความรู้สึกหยาบกระด้างหยาบตาเลย ไม่ว่าจะรูปร่างหน้าตากลับให้ความรู้สึกไม่ขาดไม่เกิน หว่างคิ้วยังแผ่พุ่งบานมีอันน่าเกรงขามราวกับมีพลังอำนาจครอบงำสามารถสยบทุกสรรพชีวิตให้ยอมจำนน วินาทีนี้ต้วนหลิงเทียนย่อมคาดเดาฐานะอีกฝ่ายได้ทันที เจ้าลัทธิบูชาไฟถังซวน ในที่สุดก็ยอมแพ้แล้วหรือ ต้วนหลิงเทียนมองจ้องไปยังถังซวนค่อยกล่าวพึมพำกับตัวเบาๆในช่วงเวลาที่เขากับหงอหวินกำลังประมือกันอยู่อย่างสูสีนั้น ผู้เฒ่าหัวได้แจ้งเขาแต่แรกแล้วว่ามีเซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนซ่อนตัวอยู่ในจุดอับสายตาและเฝ้าจับตาดูเขาอยู่ ตอนนั้นเขาก็คิดได้ทันทีว่าเป็นใคร เพราะในลัทธิบูชาไฟมีเพียงถังซวนแค่คนเดียวเท่านั้นที่มีพลังฝึกปรือสูงถึงเซียนสวรรค์เก้าเปลี่ยน และไม่ต้องเดาก็รู้ได้ทันทีว่ามันซุ่มดูเพื่ออะไรไม่พ้นคิดจับตาดูพลังฝีมือที่แท้จริงของเขา เช่นนั้นเพื่อล่อให้มันปรากฏตัวในตอนที่หงอหวินใช้แส้พันอาคมเซียนและกระตุ้นพลังอาคมหมายลงมือกับเขาด้วยพลังทั้งหมดนั้น เขาจึงใช้กระบี่พันอาคมเซียนออกมาและจ่ายพลังกระตุ้นพันอาคมเซียนที่กระบี่ให้เปิดใช้งานทันที นอกจากก่อนนั้นยังใช้เคล็ดกระบี่อยู่ที่ใจจากขอบเขตที่สามของยอดใจกระบี่หมายจัดการหงอหวินอย่างอำมหิตในกระบี่เดียว เหตุผลที่เขากระทำเช่นนี้ทั้งหมดเพื่อบีบให้ถังซวนโผล่หัวออกมาลงมือเท่านั้น เพราะถึงแม้หงอหวินจะวางท่าถือดีกับเขาในตอนแรกแต่เขารู้ดีว่านี่เป็นธรรมชาติของมนุษย์เพราะสุดท้ายหงอหวินก็ไม่ล่วงรู้พลังฝีมือของเขา เขาลองคิดดูหากเขาเป็นผู้พิทักษ์หงอหวินบางทีอาจจะลงมือหนักกว่านี้ก็ได้ ด้วยเหตุนี้เขาจึงไม่ได้คิดจะทำร้ายหงอหวินจริงๆจังๆกระบี่บินที่พุ่งทะยานไปนั่นแม้ฉับไวอำมหิตแต่เขาสามารถควบคุมได้ดั่งใจคิดจะสลายพลังจะรั้งคืนก็ลำบากเพียงห้วงคิดเดียวเท่านั้นไม่มีทางปล่อยให้พลาดพลั้งทำร้ายหงอหวินได้จริงๆและความจริงก็พิสูจน์ว่าสิ่งที่เขาคิดไว้มันสำเร็จ สุดท้ายเจ้าลัทธิบูชาไฟถังซวนก็ไม่อาจทนดูได้ต่อไปเลือกที่จะออกจากการซ่อนตัวเร้นกายแล้วมาปรากฏตัวตรงหน้าแบบนี้ ต้วนหลิงเทียน ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนมองพินิจถังซวนด้านถังซวนก็มองเขาไม่วางตาเช่นกันเจ้าไม่กลัวว่าถ้าข้าไม่ลงมือเจ้าจะรั้งกระบี่เอาไว้ไม่ทันหรือไร เจ้าสมควรรู้ดีกว่าใครมิใช่หรือว่าความเร็วกระบี่ของเจ้ามิใช่เรื่องเล่นๆทว่าที่ข้าอยากรู้ที่สุดที่แท้เจ้าพบว่าข้ากำลังซ่อนตัวดูอยู่ได้อย่างไรกันแน่ กล่าวถามไปเรื่องหนึ่งแล้วถังซวนก็กล่าวถามต่อออกมาอีกเรื่องทันที และวาจานี้ของถังซวนยามดังเข้าหูต้วนหลิงเทียนก็ทำให้เขาตกใจอยู่บ้าง มัน รู้ เมื่อสังเกตเห็นแววตามากไหวพริบทอประกายแหลมคมที่มองมาของถังซวนต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะลอบสถานไปในใจตอนนี้ยังรู้สึกเสมือนเนื้อตัวเปลือยเปล่ายากปกปิดสิ่งใดต่อหน้าถังซวนอยู่บ้าง หือ ขณะเดียวกันด้านผู้พิทักษ์สือเฟิงและผู้พิทักษ์ชิงหัวไม่เว้นผู้พิทักษ์หงอหวินที่รอดมาได้อดไม่ได้ที่จะชักสีหน้าเคร่งไปเมื่อได้ยินคำของถังซวน อ่าไม่คิดเลยว่าเรื่องนี้จะถูกเจ้าลัทธิมองออกได้แต่ก็นะถึงท่านเจ้าลัทธิจะไม่ออกหน้าลงมือแต่มั่นใจได้เลยว่าผู้พิทักษ์หงอหวินจะไม่ได้รับอันตรายใดๆทั้งสิ้น ส่วนเรื่องที่ทำไมข้าถึงพบตัวเจ้าลัทธิได้นั่นก็แค่เรื่องบังเอิญเท่านั้นล่ะ ต้วนหลิงเทียนยิ้มบางๆพลางกล่าวตอบ ได้ยินคำของต้วนหลิงเทียนผู้พิทักษ์ทั้งสามพลันตระหนักได้ทันที ที่ต้วนหลิงเทียนใช้กระบี่อันน่ากลัวนั่นออกมาน่ากลัวว่าจะเพื่อบีบให้เจ้าลัทธิของพวกมันปรากฏตัวเท่านั้น มันคากระบี่ของเจ้าช่างสูงล้ำนักอาศัยกระบี่บินเมื่อครู่เกรงว่ามันคากระบี่ของเจ้าในใต้ล่านี้คงยากจะหาผู้ใดเสมอเหมือน เจ้าลัทธิบูชาไฟมองต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาล้ำลึก ยังไม่ลังเลที่จะกล่าวชมออกมาตรงๆใต้ล่ายากหาใดเสมอเหมือน นี่คือการประเมินความสามารถในเชิงกระบี่ของต้วนหลิงเทียนจากกระบี่เมื่อครู่ของถังซวน สำหรับเรื่องนี้ต้วนหลิงเทียนเองก็ไม่ได้แปลกใจอะไรเพราะเคล็ดยอดใจกระบี่ที่เขาได้รับมานั้นเป็นเต๋ากระบี่อันสูงสุดพลังอำนาจของมันเหนือล้ำนักก้าวข้ามวรยุทธ์เซียนทั้งวรยุทธ์กระบี่ใดๆในระนาบโลกียะแห่งนี้ไปแล้ว อย่างไรก็ตามสายตาอันแหลมคมของถังซวนยังทำให้เขาแปลกใจอยู่บ้าง สมแล้วที่เป็นเจ้าลัทธิบูชาไฟ ใต้ล่ายากหาผู้ใดเสมอเหมือน ขณะเดียวกันด้านผู้พิทักษ์ทั้งสามบัดนี้ก็กลับมาครองสติกันได้แล้วพอนึกถึงวาจาก่อนหน้าของถังซวนพวกมันทั้งหมดก็อดไม่ได้ที่จะตกใจ พวกมันไม่คิดไม่ฝันมาก่อนจริงๆว่า เจ้าลัทธิบูชาไฟของพวกมันจะใช้คำใต้ล่ายากหาผู้ใดเสมอเหมือนมานิยามความสำเร็จในมันคากระบี่ของต้วนหลิงเทียน ต้องทราบด้วยว่าวาจาประโยคนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ไม่ใช่ยากหาผู้ใดเสมอเหมือนธรรมดาแต่เป็นยากหาผู้ใดในใต้ล่าเสมอเหมือน แต่จะอย่างไรก็ตามพอนึกถึงกระบี่อันทรงพลังฉับไวที่ต้วนหลิงเทียนสำแดงออกมาก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะสือเฟิงหรือชิงหัวก็อดไม่ได้ที่จะพยักหน้ารับอย่างเห็นด้วย อย่าว่าแต่เจ้าลัทธิเลยกระทั่งพวกมันที่มีอายุมากกว่าเจ้าลัทธิเกิดมายังไม่เคยพบเคยเจอใครที่มีทักษะกระบี่อันยอดเยี่ยมถึงระดับนี้มาก่อน สำหรับตัวผู้พิทักษ์หงอหวินนั้น ถึงแม้ตอนนี้นางจะตระหนักได้ว่าเมื่อครู่ต้วนหลิงเทียนไม่ได้คิดจะตัดข้อมือนางจริงๆแต่นางยังอดไม่ได้ที่จะหวาดกลัวจนร่างสถานเมื่อนึกถึงฉากเรื่องราวก่อนหน้า เร็ว มันเร็วเกินไป กระบี่นั่นอยู่ๆก็ปรากฏขึ้นมาตรงหน้าดั่งภูตผีไร้ซึ่งร่องรอยและการแจ้งเตือนใดๆไม่ทันที่นางจะตอบสนองสิ่งใดได้เลย กว่านางจะทันได้ตอบสนองก็เกรงว่าคงสายเกินไปที่จะหยุดกระบี่นั่นได้ หากไม่ใช่เพราะเจ้าลัทธิลงมือเข้าช่วยและต้วนหลิงเทียนไร้ความคิดยั้งมือแต่แรกน่ากลัวมือข้างนี้ของนางคงไม่อาจรักษาเอาไว้ได้แล้ว ต้วนหลิงเทียนดูเหมือนข่าวลือเรื่องเจ้าจะเป็นความจริงสินะด้วยความแข็งแกร่งที่เจ้าเพิ่งเผยออกมาทั้งความสำเร็จในมันคากระบี่ของเจ้าคงไม่ใช่เรื่องยากอะไรที่จะฆ่าเจ้าราชสีห์ขนทองเซี่ยคังชวินหนึ่งในสี่มหาธรรมราชาของลัทธิอารามทมิฬ ถังซวนมองไปยังต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาเป็นประกาย ตอนนี้หากมองจากแววตาของมัน บอกได้เลยว่ามันเห็นต้วนหลิงเทียนไม่ต่างใดไปจากสมบัติล้ำค่า และอันที่จริงในสายตาของมันต้วนหลิงเทียนก็คือสมบัติล้ำค่าที่ใครเอาอะไรมาแลกมันก็ไม่ยอมจริงๆเพราะสุดท้ายแล้วนี่คือตัวตนที่มีพลังฝีมือสูงกว่าผู้พิทักษ์งอหวินของลัทธิบูชาไฟมัน เรื่องนี้สามารถเห็นได้ชัดจากการประมือเมื่อครู่ หากเป็นการต่อสู้เอาชีวิตจริงและต้วนหลิงเทียนเลือกจะลงมือฆ่าคนแต่แรกน่ากลัวว่าไม่ถึงสิบกระบวนท่างอหวินกระทั่งตกตายยังไม่ทันรู้ตัวว่าตกตายได้อย่างไร ไม่ผิด เซี่ยคังชวินมันตายด้วยมือข้าจริงๆ ต้วนหลิงเทียนพยักหน้า นี่เจ้าฆ่าเซี่ยคังชวินได้ในสามกระบี่จริงๆหรือ แทบจะทันทีที่ต้วนหลิงเทียนกล่าวยอมรับออกมาว่าฆ่าเซี่ยคังชวินไปแล้วว่าจริงๆหงอวินอดไม่ได้ที่จะกล่าวถามออกมาด้วยความกระตือรือร้นในน้ำเสียงของนางเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นอย่างออกหน้าออกตา ถึงแม้ว่าเมื่อครู่กระบี่ของต้วนหลิงเทียนเกือบจะทำลายมือข้างหนึ่งของนาง แต่นางก็ไม่โกรธต้วนหลิงเทียนแม้แต่น้อย เพราะทั้งหมดแล้วเพราะนางเลินเล่อไม่ทันได้ระวังเองจึงไม่ได้รู้สึกอับอายขายหน้าอะไร อีกทั้งนางยังรู้ดีว่าแม้นางจะเตรียมตัวป้องกันไว้ก่อนหน้าแต่นางก็ยังห่างไกลจากการเป็นคู่มือต้วนหลิงเทียนได้อยู่ดี เหตุผลที่นางกล่าวถามเรื่องนี้จากต้วนหลิงเทียนว่าฆ่าเซี่ยคังชวินได้ในสามกระบี่จริงหรือไม่ก็เพราะถ้าเป็นเรื่องจริงนั่นหมายความว่าที่ต้วนหลิงเทียนประมือกับนางเมื่อครู่อีกฝ่ายไม่ได้เอาจริงแม้แต่น้อย ถึงแม้พลังฝีมือนางจะเหนือกว่าเซี่ยคังชวินแต่ก็ไม่ได้เหนือกว่ามากมายอะไร หากข้าคิดฆ่ามันจริงๆอาศัยแค่กระบี่เดียวก็พอแล้ว ได้ยินคำถามของงอหวินต้วนหลิงเทียนเพียงหันไปเหลือบมองนางพลางกล่าวตอบไปด้วยน้ำเสียงเฉยเมย ทันใดนั้นหลายคนที่ได้ยินก็ลอบสถานในใจ วาจาไร้ยาแสนี้ของต้วนหลิงเทียนเมื่อดั่งในหูของพวกมันยังสถานไปถึงซวงแต่พวกมันรู้ดีว่าเป็นเรื่องจริงและเชื่อมั่นว่าต้วนหลิงเทียนไม่โกหกแน่ก็ความมั่นใจที่ต้วนหลิงเทียนเผยให้เห็นมันชัดเสียขนาดนี้ กระบี่เดียวฆ่าเซี่ยคังชวินหรือ จังหวะนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้พิทักษ์สื่อเฟิงชิงหัวหรืองอหวิน พลันตระหนักได้ถึงเรื่องหนึ่งทันที ความแข็งแกร่งของต้วนหลิงเทียนมากพอจะเทียบได้กับตัวตนขอบเขตเซียนสวนสวรรค์แปดเปลี่ยน และในบรรดาพวกมันทั้งสามก็มีสื่อเฟิงคนเดียวเท่านั้นที่บรรลุถึงเซียนสวรรค์แปด เปลี่ยน ผู้พิทักษ์สื่อเฟิงหากเป็นท่าน มั่นใจว่าจะเอาชนะต้วนหลิงเทียนได้หรือไม่ งอวีนอดไม่ได้ที่จะสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนที่จะมองไปยังสื่อเฟิงพลางถามด้วยการส่งเสียงผ่านพลัง เฮ้อเฮ้อหากมันฆ่าเซี่ยคังชวินได้ในกระบี่เดียวจริงๆเกรงว่าตัวข้าเอง ก็สู้มันไม่ได้ ผู้พักสื่อเฟิงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งค่อยกล่าวตอบออกมาตามความเป็นจริง โอยดูเหมือนตอนที่มันสู้กับข้าที่แท้มันจะออมมือเอาไว้หลายส่วน หงอหวินได้แต่ยิ้มเจือนๆอย่างไรก็ตามนางไม่รู้เลยว่าความแข็งแกร่งที่ต้วนหลิงเทียนปิดบังเอาไว้ในสายตานางมันจะมาจากกระบี่นิวสวรรค์ยอดสมบัติสวรรค์อันร้ายกาจ ด้วยความแข็งแกร่งของต้วนหลิงเทียนในตอนนี้ยามใช้ออกด้วยกระบี่นิวสวรรค์เต็มพลังเกรงว่าแทบจะไร้เทียมทานใต้ขอบเขตเซียนสวนสวรรค์เก้าเปลี่ยน ดี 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 ในฐานะเจ้าลัทธิบูชาไฟถังซวนย่อมฟื้นสติกลับมาคนแรก มันยิ้มให้ต้วนหลิงเทียนพลางกล่าวด้วยความยินดีว่าหลังจากก็ผ่านไปหลายปี ในที่สุดลัทธิบูชาไฟของพวกเราก็มียอดฝีมือที่ไร้กาจกว่าเซียนสวรรค์เจ็ดเปลี่ยนเพิ่มมาอีกคน ซือเฟิงชิงหัวและหงอหวินผู้พิทักษ์ของลัทธิบูชาไฟทั้งสามบัดนี้ไม่มีใครกล้าดูเบาต้วนหลิงเทียนอีกต่อไปหลังได้เห็นพลังฝีมือของต้วนหลิงเทียน พอมาได้ยินวาจาประโยคนี้ของถังซวนทุกคนก็บังเกิดความตื่นเต้นทั้งยินดีนัก พวกมันลัทธิบูชาไฟตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปมียอดฝีมือที่ไร้กาจเหนือกว่าขอบเขตเซียนสวนสวรรค์เจ็ดเปลี่ยนเพิ่มมาอีกคนแล้วและนับเป็นผู้ที่มีพลังฝีมือตั้งแต่ขอบเขตเซียนสวนสวรรค์เจ็ดเปลี่ยนขึ้นไปคนที่สี่ของลัทธิบูชาไฟนอกจากเจ้าลัทธิ เรื่องนี้นับว่ามีความสำคัญต่อลัทธิบูชาไฟอย่างใหญ่หลวงนัก สิ่งที่สำคัญที่สุดคือทุกคนตระหนักได้ชัดเจนว่าผู้ที่มีพลังฝีมือไร้กาจเหนือขอบเขตเซียนสวรรค์เจ็ดเปลี่ยนขึ้นไปคนนี้ยังไม่ธรรมดาเหมือนคนอื่นๆเกรงว่าจะไม่ใช่แค่เทียบได้กับเซียนสวรรค์แปดเปลี่ยนธรรมดาธรรมดา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเจ้าต้วนหลิงเทียนจะกลายเป็นผู้พิทักษ์คนที่สี่ของลัทธิบูชาไฟ หลังจากนั้นถังซวนก็มองไปยังต้วนหลิงเทียนทั้งล่าประกาศออกมาต่อหน้าผู้พิทักษ์ทั้งสามด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม ข้าผู้พิทักษ์ของลัทธิบูชาไฟหรือ ทันทีที่ได้ยินคำประกาศของถังซวนต้วนหลิงเทียนอึ้งไปทันทียังกระพริบตาปริบๆอย่างอดไม่ได้ ขอแสดงความยินดีด้วยผู้พิทักษ์หลิงเทียน ขอแสดงความยินดีด้วยผู้พิทักษ์หลิงเทียน และทันทีที่เสียงกล่าวของถังซวนดังจบคำในขณะที่ต้วนหลิงเทียนกำลังตกตะลึงเสียงกล่าวแสดงความยินดีจากผู้พิทักษ์ทั้งสามก็ดังขึ้นพร้อมกันหันไปก็พบว่าทั้งสามประสานมือกล่าวคำแสดงความยินดีกับเขาด้วยรอยยิ้ม ในโลกนี้ผู้เข้มแข็งย่อมได้รับความเคารพหากพลังฝีมือสูงส่งไม่ว่าผู้ใดล้วนให้ความยอมรับ ความแข็งแกร่งของต้วนหลิงเทียนพวกมันเองก็ยอมรับนับถือจากใจ ขอบคุณผู้พิทักษ์ทั้งสาม ต้วนหลิงเทียนที่กลับมารู้สึกตัวก็เร่งประสานมือขอบคุณทั้งสามคนทันทีจังหวะนี้เขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเสมือนฝันไปอยู่บ้าง นี่เขาเพิ่งกลายเป็นผู้พิทักษ์ของลัทธิบูชาไฟจริงๆหรือ พอนึกถึงวันที่เขาเข้ามาลัทธิบูชาไฟครั้งแรกเขายังรู้สึกเสมือนหัวเดียวกระเทียมลีบ เร่งบ่มเพาะพลังเอาเป็นเอาตายอยู่เลย เผชิญหน้ากับการประสานมือขอบคุณของต้วนหลิงเทียนผู้พิทักษ์ทั้งสามก็อดไม่ได้ที่จะคลี่ยิ้มพึงใจออกมา จากนั้นพวกมันก็กล่าวอำลาต้วนหลิงเทียนกับถังซวนค่อยจากไป ในขณะที่พวกมันเหินร่างจากไปในใจของพวกมันนักทั้งสามรู้สึกเสมือนโลกนี้มันบ้าไปแล้ว เพียงเวลาแค่ไม่นานจากศิษย์ฝ่ายนอกในแท่นบูชาจตุรลักษณ์ที่เพิ่งเลื่อนมาเป็นศิษย์ที่แท้จริงได้ไม่ทันถึงปีจากนั้นก็ผ่านไปไม่ทันไรกลับกลายเป็นตัวตนที่มีฐานะทัดเทียมกับพวกมันเสียแล้วผู้พิทักษ์คนที่สี่ของลัทธิบูชาไฟผู้พิทักษ์หลิงเทียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งชิงหัวมันเป็นคนเดียวในบรรดาสามผู้พิทักษ์ที่เคยมีปฏิสัมพันธ์กับต้วนหลิงเทียน คิดไปแล้วตอนนั้นข้ากลับอยากรับมันเป็นศิษย์ เหอเหอ นึกถึงการกระทำในอดีตชิงหัวอดไม่ได้ที่จะรู้สึกใบหน้าร้อนเผาขึ้นมาใจคิดขุดหลุมแล้วซุกหน้าหลบลงไปนัก หลังจากที่ผู้พิทักษ์ทั้งสามอำลาจากไปถังซวนก็ยกมือขึ้นมาก่อนใช้เล็บจิกนิ้วหลังโลหิต สัววะ ในขณะที่หยดโลหิตลอยล่องขึ้นฟ้าถังซวนก็ได้กล่าวคำสาบานต่อทันสวรรค์เก้าเก้าออกมาทันที เป็นดั่งวาจาที่มันเคยให้คำมั่วเอาไว้ในคำแถลงการเชิญต้วนหลิงเทียนกลับมาก่อนหน้า สำหรับเนื้อหาในคำสาบานนั้นก็คือมันจะไม่คิดแย่งชิงยอดศาสตราเซียนของต้วนหลิงเทียนทั้งสาบานว่าจะไม่ปล่อยให้ใครในลัทธิบูชาไฟแย่งชิงยอดศาสตราเซียนอย่างตราผนึกมารที่อยู่ในความครอบครองของต้วนหลิงเทียนอย่างเด็ดขาดและนี่ก็คือถ้อยคำที่มันได้รับปากไว้ในคำแถลงการ เปรียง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  เสียงอัศนีฟ้าฟาดผ่าเก้าสายเป็นการบ่งบอกว่าสวรรค์ตอบรับคำสาบานของถังซวนแล้วนับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปคำสาบานได้มีผลบังคับใช้ทันที ถึงแม้ว่าด้วยพลังฝีมือของผู้พิทักษ์หลิงเทียนคำสาบานนี้ของข้ากลับกลายปลายเป็นเรื่องเกินจำเป็นไปแล้วเพราะท่านย่อมมีพลังฝีมือปกป้องตราผนึกมารของตัวเอง แต่เมื่อข้าได้ลั่นวาจาไว้แล้วข้าย่อมกระทำตามคำพูด ถังซวนมองต้วนหลิงเทียนพลางกล่าวด้วยรอยยิ้มคำเรียกหายังสุภาพให้เกียรติขึ้นกว่าเดิม ขอบคุณเจ้าลัทธิมาก ต้วนหลิงเทียนรีบกล่าวขอบคุณ ผู้พิทักษ์หลิงเทียนแล้วท่านไม่อยากรู้หรือว่าไฉนข้าถึงรู้ได้ว่าท่านไม่คิดทำลายข้อมือของผู้พิทักษ์หงอวินจริงๆถังซวนกล่าวถาม อยากรู้สิ ต้วนหลิงเทียนพยักหน้าเรื่องนี้เขาก็อยากรู้อยู่บ้างแต่ไม่ได้คิดจะถามออกไป เพราะกระบี่นั้นของท่านไม่เพียงแต่จะไร้จิตสังหาร แต่ยังไร้จิตมุ่งร้ายอันใดต่อหงอหวินนั่นมากพอจะบ่งบอกให้ข้ารับทราบแต่แรกว่าในสายตาท่านการปะทะกับหงอหวินครานี้ ท่านเห็นมันเป็นเพียงการประลองชี้แนะเท่านั้น ถึงแม้สำหรับนางจะไม่เชิงการประลองชี้แนะก็ตาม แต่ท่านก็ไม่ได้ลงมือจริงจังอะไรกับนาง ถังซวนกล่าวอธิบายด้วยรอยยิ้ม ได้ยินคำของถังซวนต้วนหลิงเทียนก็ตระหนักได้ทันที แต่อย่างไรเขาก็อดไม่ได้ที่ตกใจกับความละเอียดลอของเจ้าลัทธิบูชาไฟผู้นี้อยู่บ้างอีกฝ่ายนับว่าสายตาไม่ธรรมดาทีเดียว ดูเหมือนต่อให้ข้ากลายเป็นผู้พิทักษ์ของลัทธิบูชาไฟไปแล้วแต่เรื่องช่วยเคอเอ๋อแม่ลูกยังไม่อาจวางใจได้ง่ายๆหาไม่แล้วหากเจ้าลัทธิบูชาไฟผู้นี้สังเกตเห็นความผิดปกติหรือพิรุธอะไรขึ้นมาไม่เพียงแต่ข้าจะตกอยู่ในอันตรายเคอเอ๋อแม่ลูกอาจประสบเคราะห์ถึงตาย หลังได้เห็นความคิดที่ค่อนข้างผิดกับรูปร่างและขนาดตัวของถังซวนต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะรู้สึกกังวลในใจขึ้นมาอยู่บ้าง สำหรับเรื่องการเป็นผู้พิทักษ์ลัทธิบูชาไฟนี้เขาเห็นว่ามีแต่ข้อดีเท่านั้นต่อไปเขาจะเดินไปไหนในลัทธิบูชาไฟก็ง่ายดายนัก สิ่งที่เขาชมชอบที่สุดก็คือสิทธิพิเศษของฐานะผู้พิทักษ์ลัทธิบูชาไฟนี้เองยังนับว่ามีไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะในลัทธิบูชาไฟฐานะของผู้พิทักษ์นับว่าสูงมากเป็นรองก็แต่เจ้าลัทธิบูชาไฟเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นยังเหนือกว่ารองเจ้าลัทธิทั้งสองเสียอีกยิ่งไม่ต้องกล่าวถึงอาวุโสเพลิงทองกับเพลิงเงินอะไรพวกนั้นเลย ผู้พิทักษ์หลิงเทียน ทันใดนั้นถังซวนพลันชักสีหน้าจริงจังกล่าวกับต้วนหลิงเทียนออกมาต่อว่าอีกสามวันหลังจากนี้ข้าจะไปยังจัตุรัสกลางของเกาะศักดิ์สิทธิ์เพื่อประกาศเรื่องการมอบตำแหน่งให้ท่านอย่างเป็นทางการต่อหน้าเหล่าศิษย์และอาวุโสทั้งหมดถึงตอนนั้นเหล่าศิษย์และสาวกทั้งหมดของลัทธิบูชาไฟภูมิภาคตะวันตกแห่งนี้กระทั่งทั่วทั้งดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าจะได้รับทราบเรื่องที่ลัทธิบูชาไฟของพวกเรามีผู้พิทักษ์คนที่สี่ และผู้พิทักษ์คนที่สี่ของลัทธิบูชาไฟเราก็คืออัจฉริยะท้าทายสวรรค์อันดับหนึ่งของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าต้วนหลิงเทียน ฟังจากวาจาของถังซวนแล้วนับว่ามันตีค่าต้วนหลิงเทียนเอาไว้สูงมาก อัจฉริยะท้าทายสวรรค์อันดับหนึ่งของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋า ต้องทราบด้วยว่าก่อนหน้านี้ในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋านั้นมีผู้ที่ได้รับสมญานามว่าอัจฉริยะท้าทายสวรรค์อันดับหนึ่งของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าอยู่ก่อนแล้วและนั่นก็คือศิษย์ส่วนตัวของยอดฝีมืออันดับหนึ่งในแดนดินอย่างเนี่ยอูเทียนเผยซื่อไห่ ผู้ที่บรรลุถึงขอบเขตเซียนสวนสวรรค์แปดเปลี่ยนทั้งทั้งที่ยังมีอายุไม่ถึงหนึ่งร้อยปีดาวเด่นในโลกของผู้ฝึกตนอิสระไร้สังกัด